เขาว่ากันว่าบิสกิตเป็นเจ้าแห่งแผนที่ผลไม้จริงเหรอ แล้วต้องจัดจี้ยังไงล่ะ ไปดูกันเลยดีกว่า
넷마블.
สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ I am Get Richer นะครับผมสำหรับ EP วันนี้นะครับ จะเป็นเรื่องเกี่ยวกับ map ใหม่ของเรานะครับ ต้องขอบอกว่ารีวิวช้านิดนึงนะครับ เพราะช่วงนี้ทำงานยุ่งมากเลยนะครับ ก็ตอนนี้มีเวลาแล้ว ก่อนที่จะมีอัปเดตใหม่นะครับ ก็มีข่าวลือมาบอกว่า map ผลไม้เนี่ยบิสกิตเนี่ยเป็นเจ้าแห่ง map นี้เลยนะครับ แล้วก็ก่อนที่จะอัปเดตเนี่ยนะครับ ก็มีการปล่อยบิสกิตเนี่ยมาเป็นอีเวนต์เลหลังด้วยนะครับ เป็น top ตัว top เลยนะครับ คู่กับตอนนั้นก็จะมีดาร์คลูลูเบลนะครับ ทีนี้หลายคนก็พยายามจะเก็บบิสกิตเอาไว้เพื่อที่จะไปตะลุยแผนที่ผลไม้นะครับ ซึ่งวันนี้ผมก็จะมารีวิวด้วยจี้ที่ผมมีนะครับ เป็น combo เล็กๆที่ยิ่งใหญ่มากใน map ผลไม้ของบิสกิตนะครับ เดี๋ยวก่อนอื่นเราไปดูความสามารถของบิสกิตกันก่อนนะครับ skill ติดตัวมานะครับ skill ที่1นะครับ skill ที่ 1 แบ่งออกเป็น 2 ความสามารถนะครับ 1 เมื่อฝ่ายตรงข้ามทอยเต๋านะครับ 60% ชาร์จพลังงานนะครับ ตรงนี้เนี่ยนะครับ ต้องบอกก่อนว่ามันจะมีผลต่ออันที่ 2 ของ skill 1นะครับ เดี๋ยวเราไปดูอันที่ 2 ก่อนนะครับ อันที่ 2 นะครับ เมื่อเริ่ม turn ของฉันนะครับ 55% นะครับ จะวิ่งนะครับ ต่ำสุดเนี่ย6นะครับ แล้วก็เพิ่มตามค่าพลังงานที่ชาร์จหน่วยละ 6 ช่อง มันก็จะคือ combo กันกับอันแรกเมื่อกี้นะครับ ก็คือว่าถ้าเกิดว่าฝ่ายตรงข้ามทอยเต๋าเนี่ย 60% เนี่ย มันก็จะชาร์จพลังงานไว้ 1 ขีดนะครับ 1 ขีดจะมีค่าเท่ากับ 6 ช่องนะครับ ถ้าเกิดว่าอันที่ 2 55% เนี่ยในตอนเริ่ม turn ขึ้นมาเนี่ย แล้ว skill มันออกก็จะเริ่มวิ่งไปนะครับ ขั้นต่ำคือ 6 ช่อง ถ้าชาร์จได้ 1 ขีด ก็จะเพิ่มไปอีก 6 ช่องก็จะเป็น 12 ช่องนะครับ เพิ่มไปสูงสุด 24 ช่องนะครับผมสูงสุด 24 ช่องอ่ะต่อไป skill ที่ 2 ติดตัวมานะครับ เมื่อผ่านจุดสตาร์ทนะครับ 80% สุ่มสร้าง landmark และรับทอง 5 เท่าของเงินเดือน อันนี้เนี่ยนะครับคือตัวเด็ดของ combo ผมเลยนะครับ เดี๋ยวเรามาดูว่ามันจะ combo ยังไงนะครับ ส่วนอันที่ 2 ของ skill 2นะครับ ใน turn ของฉันเมื่อตกที่ landmark ของตัวเองนะครับ 40% จะชาร์จนะครับ ชาร์จยังไง ชาร์จเติมจี้พวกที่ skill จำกัดนะครับ แล้วก็จะมีจำกัดอยู่ว่าในการทอยเต๋า1ครั้งเนี่ยจะเติมได้แค่ครั้งเดียวนะครับ อันนี้ก็คือคร่าวๆก่อนว่า skill ติดตัวของบิสกิตมันมีมาแบบนี้นะครับ โอเค ทีนี้มาดู combo กันก่อนดีกว่านะครับ ตัวของบิสกิตนะครับ ถ้า skill ที่2เนี่ยมันออกนะครับไอ้ที่บอกว่า 80% ผ่านจุดสตาร์ทนะครับ ตรงนี้ผมว่าใช้มาเป็น combo กับแปนตึกนั่นเอง เพราะอะไร เพราะว่าพอบิสกิตผ่านจุดสตาร์ทเกิด 80% ออกสร้าง landmark สุ่มสร้าง landmark เสร็จปุ๊บเนี่ย มันกระโดดกลับไปที่พื้นที่ตรงไหนก็ได้เลยนะครับ เราก็เลือกกระโดด อาจจะกระโดดกลับ land หรือว่ากระโดดกลับไปพื้นที่เพื่อที่จะทำอะไรต่อเป็น combo ต่อไปนะครับ สำหรับกรณีนี้เอาหลักๆก่อนว่า combo อยากให้ combo มันออกลักษณะแบบนี้ก็คือว่าพอผ่านจุดสตาร์ท 80% สร้าง landmark เสร็จปุ๊บ ให้กระโดดกลับไปที่ landmark นะครับพอกระโดดกลับไป landmark ปุ๊บ อีก 3 step ต่อมาครับ3 step ใหญ่นะครับ step แรกครับรองเท้าโล่นะครับ สร้างเกราะนะครับ step ต่อมานะครับ บัตรเชิญฟองนะครับ บัตรเชิญฟองก็ สร้างฟองสบู่ได้นะครับ ถ้าเกิดอยู่ landmark นะครับ และ skill ของตัวเองนะครับ ใน skill เดิมเนี่ยนะครับ skill ที่2เนี่ยก็มีโอกาสที่จะ recharge นะครับ พวกจี้หรือว่า skill ต่างๆ ที่มีจำกัดนะครับ แล้วก็นอกจากนี้นะครับ combo ต่อไปอีกนะครับรองเท้าโล่ ถ้าเกิดสมมุติว่า skill ออกก็สามารถโดดในแถวได้อีกจากรองเท้าโล่นะครับ หรือว่า การ์ดเชิญฟองนะครับ การ์ดเชิญฟองก็จะ เชิญตัวละครฝ่ายตรงข้ามมาตกได้เลย เห็นไหมครับว่าโอ้โห combo เยอะมากนะครับเซต combo จี้แบบนี้นะครับผมมันเป็นยังไง เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะครับ เราไปติดตาม เซต combo นี้กันเลยดีกว่า โอเคครับผมตอนนี้เราก็เข้าเกมกันมาแล้วนะครับ เดี๋ยวเรามาดูเซตจี้ก่อนที่ว่ามีอะไรบ้างนะครับ อันแรกนี่หมวกไทเทเนียมนะครับ ออฟเสริมก็จะเป็นออกเกาะนะครับ ตอนนี้ประจำหมวกเลยนะครับ ต่อไปครับแปนตึกครับแปนตึกอันนี้จะช่วย combo กันกับ skill ที่ 2 ของบิสกิตนะครับ ที่กระโดด ไม่ใช่กระโดด พอผ่านจุดสตาร์ท 80% สร้าง landmark เสร็จปุ๊บ อันนี้กระโดดกลับไปตรงตำแหน่งไหนก็ได้ครับ ที่เป็นพื้นที่ของเรานะครับ ก็ออฟเสริมก็จะ combo กันกับการสร้าง landmark ครับ สุ่ม 2 4 8 เท่านะครับ ต่อไปครับรองเท้าโล่นะครับรองเท้าโล่ ก็อย่างที่บอกว่าพอเรากระโดดไปพื้นที่แล้วนะครับ ก็สามารถ combo สร้างเกราะได้นะครับป้องกันตัวเอง แล้วก็ ย้ายภายในแถวก็ได้นะครับ ซึ่งก็จะเหมาะกับการเก็บผลไม้มากเลยนะ ต่อไปสุดท้ายนะครับ อันนี้ก็มาเป็นตัวเสริมนะเนื่องจากเรามี combo ในการกลับไปที่พื้นที่หรือกลับไปที่ landmark แล้วนะครับ แล้วก็ปืนฟองการเชิญปืนฟองมาเลยนะครับ สร้างฟอง ปักธงก็สร้างฟองบ้าไปแล้วนะครับ งงมากนะครับ แล้วก็ออฟเสริมของมันก็ตาม combo เดิมนะครับ ก็คือ ไม่มีการจ่ายเงิน มาให้นะครับ เราก็ต้อง เลือกออฟที่จ่ายเงินให้เราตอนเหยียบ landmark นะครับ เพื่อจะได้มีเงินเชิญเขามานะครับ ประมาณนี้เดี๋ยวเราไปลองลุยกันเลยว่าจะแพ้หรือจะชนะนะครับ กับแผนที่สวนผลไม้ครับผม ก็ต้องขอบอกว่าเราก็สามารถ ใช้เซตนี้เนี่ยพลิกได้ว่าไม่ว่าจะชนะเป็นเก็บผลไม้หรือว่าจะ
มาดูกันว่าใครจะได้เล่นก่อน
ชนะล้มก็ได้นะครับ
เย้ ได้เล่นเป็นคนแรกทอยลูกเต๋าเลย
เราเจอดาร์กเลนนะเจ้าแห่งการฟัน และแลนผุดนะครับ ถามว่าเขามีโอกาสชนะไหมมีโอกาสชนะนะเดี๋ยวลองดู แต่ว่าไม่เท่ากับแผนที่ลูกกวาดกับ arena แน่นอนเพราะว่าเขาไม่ใช่ว่าจะกระโดดไป landmark ตรงไหนก็ได้นะครับสำหรับแบบนี้ อ่ะไปต่อ
Double 10
อันนี้คือทอยครั้งที่หนึ่งนะ ลักษณะคอนเซปต์นี้อันดับแรกเราต้องพยายามไต่กลับมาผ่านจุดสตาร์ทให้ได้อย่างตอนนี้ก็ไม่สำเร็จนะครับแต่ว่าผมจะตั้งธงไว้ก่อน
ตาฉันแล้ว 11
สังเกตว่าจบ turn แรกเราไม่สามารถผ่านสตาร์ทได้แล้วก็ไม่สามารถทำ combo ได้เนาะก็ปักธงเอาไว้จุดไว้ตรงนี้ก่อนเดี๋ยวฉันจะกลับมาตรงนี้นะอะไรประมาณนี้นะครับเดี๋ยวให้ดักเลนเขาเล่นไปก่อน โอ้เขามาแถวเดียวกันแล้ว
12
เขามีโล่หนึ่งชั้นนะเขามีโล่หนึ่งชั้น เข้าไปแล้วเข้าไปแล้ว
9
โอเคโล่งใจแล้ว แต่ไงเขาไม่มี landmark เขายังฟันเราไม่ได้หรอก
เจ๋ง
น่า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 
คือเมืองถูกยึดไปแล้ว
ยอมสละโล่
สร้างแลนด์มาร์ค
ไม่สละโล่สละสิทธิ์ สร้าง landmark โอเคแล้วไงต่ออุ้ยบอลทองบอลทอง
สร้างแลนด์มาร์ค
ปึ๊บ
ตาฉันแล้ว สร้างแลนด์มาร์ค
โอเค อุ้ยขอวิ่งมานี้เลย ปั๊บ combo skill ไม่ออกนะ skill ไม่ออก แต่ไม่เป็นไร ปึ๊บ
สร้างแลนด์มาร์ค 10
วาย
ใช้การป้องกันนะ
แบบนี้ก็ไม่ work นะครับใช้การป้องกันไปก่อน
ใช้การป้องกัน ไม่นะ
โอเคอันนี้
Double 12
ปั๊บ เรามีโล่เรามีโล่เสียไทเทไปหนึ่งละ
Double 12
ปั๊บบอลทองเขาออกไหมโชคดีไปยังไม่ออก แต่ว่าบิสกิตไม่ต้องซีเรียสนะครับเรื่องการเสียโล่หมวกไทเทไปเราชาร์จได้อยู่แล้วปั๊บ
ตาฉันแล้ว
เข้าไหมโอ้ยไม่เข้าโชคดีมากเลย ว่าเสียวว่าเสียวนะช็อตเมื่อกี้ว่าเสียวนี่ออกแล้ว อันนี้ออกแล้วเราสร้างแลนด์มาร์คแล้ว
สร้างแลนด์มาร์ค
ปึ๊บ มาดักเลนเรามาเจอกัน
สร้างแลนด์มาร์ค
ฟันเก่งแล้วใช่ไหมเราผมโดดมาตรงนี้ก่อน เพราะว่าเดี๋ยวจะปั้นแลนด์มาร์คตรงนี้ เสร็จแล้วมาเปิดน้ำปั๊บ โอเคเอาไงก่อน เราทำลายโล่เขาก่อนดีกว่าด้วยการ เชิญเข้ามาทำลายโล่ไปแล้วหนึ่ง เสร็จแล้วนะครับดูนะครับผ่านสตาร์ท 80%
Double 12
80% ไม่ออกครับว้าว แต่ไม่เป็นไรเราสร้าง landmark เห็นไหมครับเราสร้าง
สร้างแลนด์มาร์ค
landmark ปุ๊บเราโดดกลับมาเลยปั๊บ อันนี้ผมจะเล่นลุกหนักแล้วนะเล่นเชิญเลยเล่นสายล้มจบล้มเลย
เจ๋งอ่ะ
ประมาทไม่ได้นะครับ แต่ผมก็โดดกลับนี้ก่อน โอเค จะสร้าง landmark ตรงนี้
ตาฉันแล้ว
ยังไม่หมดเห็นไหมฮะ ปึ๊บ
11
แต่รู้สึกว่าเราจะใช้สิทธิ์ไปครบแล้วนะครับ จบ turn ว่าไงนักเลน
Double 2 เจ๋งอ่ะ
ก็มีการฟันเราได้นะแต่ว่าเราเกาะก็เยอะอยู่เนาะ
Double 2
ดูซิว่าทะลุเกาะโอ้ไม่ฟันเหรอ
8
ผ่านไปแล้วครับเขาผ่านไปแล้ว
ตาฉันแล้ว
สบายอ่ะวิ่งดีกว่า ภารกิจของเราก็แค่วิ่งผ่านสตาร์ท โดดกลับมา landmark แค่นี้เอง อ่ะไปดู
Double 12
ขอให้ทอยออกก็พอ
เสี่ยงดวง เลือกเมืองที่ต้องการเลย ตาฉันแล้ว
อันนี้ผมจะวิ่งมา6แล้วกัน โชคดีด้วย double ด้วยเห็นไหม
6
skill ออก
สร้างแลนด์มาร์ค
โดดมาเก็บผลไม้ก่อนปั๊บ
เสี่ยงดวง
แล้วเราจำไว้นะว่าเดี๋ยวเราต้องโดดกลับไปที่ landmark เราใช่ป่ะ เชิญก่อนเชิญก่อนถ้ามันขึ้นเชิญต้องเชิญเลยนะครับ เพราะไม่งั้นมันถือว่าเราใช้สิทธิ์เห็นไหมชนะล้มละลายดักเลนได้
ยอด ฮ่าฮ่าฮ่าฉันคือสุดยอดนักลงทุน
โอเค ก็ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยเซตเนี้ยเราก็ไม่จำเป็นจำกัดว่าจะต้องเล่นในแผนที่ผลไม้ก็ได้นะครับแต่ว่าอันนี้จะบอกให้ดูว่านอกจากเราจะชนะล้มได้แล้วเนี่ยเราก็ยังมีการเก็บผลไม้ได้ด้วยนะครับอ่ะเดี๋ยวไปลองดูนอกจาก map นี้แล้วเนี่ยก็ยังจะมี map ที่สามารถใช้ combo นี้ได้เนี่ยก็คือ Merge Land เนาะเพราะว่า เขาไม่ต้องโดดไปตำแหน่งไหนก็ได้แต่ขอให้โดดอยู่ในแถวก็พอ นะเดี๋ยวลองเล่นผลไม้อีกสักอันนึงคราวนี้เดี๋ยวต้องดูก่อนว่าคู่แข่งของเราเป็นอะไรเรามีสิทธิ์ที่จะ เก็บผลไม้ทันไหมถ้าเจอแบบเมื่อกี้ลุกหนักมาก นะครับถ้าเกิดว่าเราพลาดพลั้งเนี่ย <laughs> เราโดนดักเลน ฟันชุบๆแน่นอนนะครับ
มาดูกันว่าใครจะได้เล่นก่อน
อ่ะพัทธิพล เดี๋ยวจะลองเล่นแบบเก็บผลไม้เราจะ
เย้ได้เล่นเป็นคนแรกทอยลูกเต๋าเลย
ไม่ค่อย โดดกลับไป landmark เพื่อเก็บผลไม้เท่าไหร่ อ่ะโอเคทอยนะไม่วิ่งเนาะ ใส่อัญมณีมันทำไมก็ไม่รู้เนี่ย เสียเงินไปเยอะมากเลยกับการเพื่อจะได้อัญมณีนี้มาเนี่ย
ตาฉันแล้วสร้างแลนด์มาร์ค
โอเคได้แลนด์มาร์คแล้วหนึ่ง ไม่สนใจ
12
เราเรียกคอนเซปต์เดิมนะครับพยายาม
สร้างแลนด์มาร์ค
ไม่สนใจ
ตาฉันแล้ว
กดจี้ซะหน่อยอ่ะ นี่ฮะผ่านสตาร์ท ปั๊บ สร้างแลนด์มาร์ค
สร้างแลนด์มาร์ค
combo จี้ออกปุ๊บ เราพยายามโดดมาอยู่แค่เลนนี้นะขวาล่างหรือไม่ก็ บนขวานะขวาบนหรือบน หรือล่างขวา อยู่เลนประมาณ2เลนนี้เพื่อที่จะเตรียมวิ่งเข้าสตาร์ทนะครับ ถ้าเกิดว่าอยู่เลนบนขวาก็ต้องพยายามอยู่ประมาณสีม่วงอย่าไปอยู่ตรงสีชมพูแล้วกันเนาะเพื่อที่จะได้วิ่งเข้าสตาร์ทได้ โอเคโอ้ยพระสุทนเขามี
12
อ๋อเขาไม่ใช่ลิงก์อ่ะเขาไม่ใช่ลิงก์นะ
ตาฉันแล้วสร้างแลนด์มาร์ค
อ๋อเขาเป็นพระสุทนเขาเป็นพระสุทน ก็ประมาทไม่ได้นะมีการเชิญด้วยเราต้องพยายามสร้างเกาะก่อน เก็บผลไม้ซะหน่อย
สร้างแลนด์มาร์ค
ปั๊บ ได้โดดไหมได้โดดอีก ปั๊บ เชิญนี่ไหม เชิญไปก่อนทำลายเกาะเขาก่อน เนี่ยถ้ามี combo โดดในแถวอีกปุ๊บ โดดเลยนะครับโดดไปเปิดน้ำก่อนเพื่อที่จะได้สิทธิ์ผลไม้หนึ่งอันเนาะ อันนี้เราไม่ทอยเนี่ย นะเขาทำหน้าตาเหย่เกมาละ ขอโทษนะ เราคือเจ้าแห่ง map ผลไม้ตอนนี้เก็บผลไม้ไป8แล้วเห็นไหมปั๊บ เขาว่าไงเขาทอย2ถ้าเขาอยากโจมตีเราเขาจะต้อง
2 สร้างแลนด์มาร์ค
สร้างแลนด์มาร์คเสร็จแล้วโดด
12
กลับไปที่พื้นที่พิเศษเนาะ ด้วย Super Dimension
สร้างแลนด์มาร์ค
ซึ่งกี่เปอร์เซ็นต์เนี่ย 38% แต่เพิ่ม5ทีเพิ่มทีละ5นะ
9
เขามาปิดน้ำเราอ่ะเปรี้ยวเหรอพระทน พระทนพระทนแกล้งหลอกว่าเป็นพระทนลิงก์อะสิ อุ๊บอุ๊บอุ๊บอุ้ยเขาจะเก็บผลไม้แข่งกับเราว่ะเฮ้ยเขาจะเก็บผลไม้เสร็จ
ฉันแล้ว
เอาไงดีวะจับมันล้มดีไหม อ่ะวิ่งเข้าสตาร์ทไปก่อนอ่ะ combo ก่อน combo ก่อน
12
ปั๊บเห็นไหมสร้าง landmark
สร้างแลนด์มาร์ค
สร้าง landmark ปุ๊บตึกบอกให้กลับได้อ้าวกลับมาเก็บผลไม้สิครับ ปั๊บ
ตาฉันแล้ว
อ่ะทอยผ่านสตาร์ทอีก อ่ะ double อีกโอ้โหมันจะออก
10
double เลยทีนั้นนะ
สร้างแลนด์มาร์ค
ปั๊บ อ่ะเชิญก่อนเชิญก่อน
ตาฉันแล้ว
หรือมันไม่เก็บผลไม้ให้วะ อันนี้ผิด อันนี้ออกนอกก็อ้าย
10ตาฉันแล้ว
งั้นไหนๆก็ไหนๆแล้วเราขอปิดน้ำแล้วกันนะจ๊ะ
4
ถ้าเกิดว่ารองเท้าโล่ออกนี่ชนะเลยนะ รู้รองเท้าโล่ออกไหม
เสี่ยงดวง
โดดในแถวไหมไม่โดดอ่ะ เชิญเขา เราลอยตัวแล้วเราเก็บผลไม้อีกหนึ่งอันเราก็ชนะแล้ว
2
เขาต้องเร่งแล้วเขาต้องเร่งแล้ว อุ้ยเขาได้6แล้วเขาได้6แล้วไงต่อ เขาเชิญเราเหรอ เชิญสิ
12
ยัง เชิญไหม เอาเชิญเชิญละเชิญละ แต่เรามี4ครับ ถ้าต้น turn เราได้วิ่งปุ๊บชนะเลยเนี่ยอย่างที่บอกว่าบิสกิตเขาเป็นเจ้าแห่ง
4
map นี้นะครับ
ตาฉันแล้ว
เรียบร้อยครับ ขอทอยให้ได้2ก็พอ แต่เขาไม่ออก 2ให้นะครับ
4
จะตก landmark เขาแต่ว่าผลไม้เราเก็บผลไม้ของเขาได้พอดี
ฮ่าฮ่าฮ่าฉันคือสุดยอดนักลงทุน
ชนะเห็นไหมครับว่าถึงแม้ว่า จะพลาดทอยไปตกโดน landmark เขาก็ตามนะครับแต่บิสกิตเราก็เก็บผลไม้กลับมาชนะใสๆนะครับอันนี้ก็คือลักษณะของที่เขาว่ากันว่าทำไมบิสกิตถึงเก่งมากเลยใน map ผลไม้นะครับคราวนี้เราเอา combo นี้ลงไปใน Merge Land กันดีกว่าอันนี้เราก็ คือถ้าลง Merge Land แบบนี้คือชนะอย่างเดียวเท่านั้นชนะอย่างเดียวเท่านั้น ต้องล้มละลายเท่านั้น บิสกิตเรา
มาดูกันว่าใครจะได้เล่นก่อน
เจอ CL นะครับ
ได้เล่นเป็นคนที่สอง
โอกาสแพ้สูง
ยินดีต้อนรับสู่เมอร์ชแลนด์ สร้างเมืองใหญ่
<coughs> ถึงกับขนาดคันคอกันเลยทีเดียว เจอใครไม่เจอมาเจอ CL
Double 8
อ่ะ double 8ซะงั้น แต่ออกเกาะ
10 สร้างแลนด์มาร์ค
โอ้โหสร้างเลยโอ้โหถุงมือไททันด้วย อ่ะแล้วก็ไม่สนใจป้ายเป้ยอะไรของเขาหรอก ไปแล้วจ้า ใช้แผ่นเดิมนะครับ
สร้างรถไฟใต้ดิน
ใช้แผ่นเดิมก็คือว่าพยายามไปถึงฝั่งฝันให้เร็วที่สุด
สร้างแลนด์มาร์ค
ปั๊บ หนีก่อน
Double 12
ไม่ต้องสนใจ
สร้างแลนด์มาร์ค
ยังไม่กลับ
ตาฉันแล้ว
ขอ12ไปก่อนเรามีสิทธิ์
Double 12
ปั๊บอุ้ยสร้างเอาแล้วเอาแล้ว
สร้างแลนด์มาร์ค
เอาแล้วอุ้ยเขากลับมาตรงนี้โหตรงนี้ทำเลทองเลยเนี่ยปึ๊บ
สร้างแลนด์มาร์ค ตาฉันแล้ว
ตรงนี้ต้องทอยที่แล้ว แต่ถ้า combo ออกก็
สร้างแลนด์มาร์ค
ปั๊บแหมสร้างแลนด์มาร์คเสร็จปุ๊บ โดดกลับจ้าปั๊บ
เสี่ยงดวง
ผมชอบทำเลตรงนี้มากเลย อ๋อไม่ยอมเชิญนะ โอเคข้ามไปก่อน
Double 12
ความน่ากลัวคือ
สร้างแลนด์มาร์ค
เขาจะวางทุ่นแล้วก็วางหลุมใช่ไหมนั่นไงเขาวางทุ่นละ แล้วเขาทำอะไร
10
อัพ แล้วเขาก็จะวางหลุมดักหน้าเรา
ตาฉันแล้ว
แต่บังเอิญว่าอะไรครับ บิสกิตเราเดินผ่านมาเฉยๆแบบนี้ได้และทำลายป้ายด้วยนะครับนี่แหละครับ ความกวนประสาทมันโดดกลับมา
ขึ้นรถไฟใต้ดิน
land ซะหน่อยตอนนี้เราต้องเร่งนิดนึงนะ โอ้ การ์ดเชิญก็แสนจะทรยศเหลือเกิน
12
อ่ะไม่เป็นไรอ่ะปื๊บไป ชาร์จโล่ไป
สร้างแลนด์มาร์ค
อ่ะโดดกลับมาอ่ะการ์ดเชิญมันต้องออกบ้างแล้ววะ
ตาฉันแล้ว
ปั๊บไปละหนึ่งแล้วนะ
11
เกราะเขาเสียไปหนึ่งแล้ว
สร้างแลนด์มาร์ค
ปั๊บเห็นไหม โดดกลับมาปั๊บ อ่ะเชิญอีก โลเขาเสียไปสองแล้วนะ โลเขาหมดแล้วโลเขาหมดแล้ว อ่ะเขายอมตกแลนด์มาร์คแล้วเหรอ
4
ว้าว
เจ๋งอะ
ไม่มีฟันนางฟ้าครับ
4
ยังไงครับเยล
สร้างแลนด์มาร์ค
ตอนนี้เราไม่กลัวอะไรแล้วนะ มาเลยมาเลยอ่ะ
ตาฉันแล้ว
แม่มันเป็นใจจริงๆเลยว่ะ กิว ไม่เสียแรงที่
ขึ้นรถไฟใต้ดิน เสี่ยงดวง
เอาอัญมณีมาใส่ให้นะครับ เดี๋ยวก็ยัง combo ต่อไป
สามารถเลือกอาคารที่จะ merge ได้
merge ซะหน่อย โอ้ combo แล้วไม่ออก
ขยายสองแท่งสำเร็จ
กดคู่ก่อน
Double 12
ไม่เป็นไรนะครับถ้ากรณีที่เรากระโดดกลับไปไม่ได้แบบนี้ เราพยายามภาวนาให้สร้างแลนด์มาร์คได้
ตาฉันแล้ว
คู่ไว้ก่อน อันตรายมาก
Double 12
ครับ เพราะว่าอะไรนี่ไงพอสร้างแลนด์มาร์คปุ๊บ
สร้างแลนด์มาร์ค
เราจะมีสิทธิ์โดดกลับไปเลยครับปั๊บ
ตาฉันแล้ว
ไม่เชิญนะฮะไม่เป็นใจให้ฉันเลย
11
แต่ไม่เป็นไรเราชาร์จแล้ว
สร้างแลนด์มาร์ค
ยังไงเขาก็จบเรายากครับ บอกเลยจบเรายากเรียบร้อยเห็นไหม
ยอด
เขาถึงขนาดถอดใจว่ารู้แล้วว่า
ฉันคือสุดยอดนักลงทุน
ไม่มีทางทำอะไรเราได้แน่นอน โอเคอันนี้ก็เป็นรีวิวนะครับ เซตนี้เลย อ่ะให้ดูอีกทีหนึ่งหมวกไทเทนะครับ แปลนตึกนะครับต้องแปลนตึกนะครับจะมาใช้แบบว่า แปลนยานนี้ไม่ได้นะเพราะว่าอะไรเพราะว่าแปลนยานมันไม่ได้โดดกลับไปที่แลนด์มาร์คตัวเองเมื่อสร้างแลนด์มาร์คนะมันกระโดดอยู่กับที่นะครับ รองเท้าโล่นะครับ หรือจริงๆแปลนยานก็ได้วะ คือถ้าเป็นยานถามว่าเป็นยานได้ไหม combo กับรองเท้า combo กับการ์ดได้ แต่คุณจะเสียสิทธิ์การ combo อีกอย่างหนึ่งก็คือการผ่านจุดสตาร์ทนะฮะซึ่ง skill ของบิสกิตเนี่ยเขาจะ combo กันกับแปนตึกอยู่แล้วนะครับ ถ้าผ่านจุดสตาร์ทปุ๊บบิสกิตเขา ออกสร้าง landmark นะครับ combo ตึกยังไงก็ได้แปนตึกเนี่ยยังไงก็ได้โดดกลับไปแน่นอนนะครับ ก็ ประมาณนี้เนาะวันนี้ก็รีวิวเรื่องของเซตจี้นะครับ เป็นจะว่าสุดโหดไหมมันก็ไม่โหดมากเนาะมันไม่ได้โจมตีเดือดมากขนาดนั้นนะครับ เอาจริงๆถ้าไปเจอ อย่างตอนนี้ถ้าเจอดาร์คเคที่อย่างนี้ก็สู้เขาไม่ทันเหมือนกันนะครับก็ต้องยอมรับว่าเซตเราก็ โหดแบบน่ารักน่ารักเนาะยิ่งถ้าเกิดเก็บผลไม้ได้นี่ก็จะแบบน่ารักมากเลย แต่ว่า ก็อย่างที่ให้ดูตัวอย่างเมื่อสักครู่นี้นะครับ ก็เห็นแล้วว่าก็ทำให้ศัตรูเนี่ยถอนใจได้นะครับ จบง่ายๆเลยนะครับสำหรับวันนี้นะครับก็จบแต่เพียงเท่านี้นะครับ รีวิวเรื่องของบิสกิตนะครับ กับ map ผลไม้แล้วก็เซต จี้สุดโหดน่ารักนะครับ เก็บผลไม้แบบน่ารัก เชิญแบบน่ารักน่ารักนะครับ แอบโหดอยู่นิดหน่อยนะครับ ก็ฝากช่องด้วยนะครับ ฝากรายการ I am GetRicher ด้วยนะครับ เดี๋ยวจะมีเนื้อหาต่อไปเรื่อยๆนะครับสำหรับวันนี้นะครับ สวัสดีครับ